ก็สวัสดีชาวแวดวง Football นะครับ เดี๋ยวมาคุยหลังเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแบบสดๆ
สวัสดีครับ
ร้อนๆนะครับแมนยูเปิดบ้านเอาชนะโคเปนเฮเกนไป หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ รายละเอียด detail เดี๋ยวมาพูดคุยกัน
จบเกมปุ๊บเราอัดกันปั๊บเลยนะ แล้วก็ผมเชื่อว่าแฟนแมนยูที่อยู่ดูกันหลายคนนี่คงไม่คิดและคาดไม่ถึงว่าจะเกิดสองฮีโร่คนนี้
อืม
โอ้โหดูเองยังขนลุกเองกันตอนเนี้ย
เออ ก็เดี๋ยวมาพูดถึง สิบเอ็ด ตัวจริงของแมนยูกันหน่อยนะครับ ผู้รักษาประตูเป็นโอนาน่านะครับ แนวรับก็เลกิลอน แฮร์รี่แม็กไกวร์ ราเฟลวาราน นิโกดาโล คู่กลางวันนี้เป็นสกอตแม็กโทมิเนจับคู่กับทางด้านของอัมราบัตนะครับ แนวรุกก็มีรัตฟอร์ด บรูโน่เฟอร์นันเดส แอนโทนี แล้วก็หน้าเป้าเป็นลัสมุทฮอยลุนนะฮะ ส่วนโคเปนเฮเกนเนี่ย ขอละไว้ในที่เข้าใจแล้วกันนะ เอาหลักๆก็อ่ะกาบาร่าเนี่ยผู้รักษาประตูที่ใส่หน้ากากมาอย่างเท่นะครับ โคเปนเฮเกนเนี่ยหลักๆเราอาจจะไม่ได้รู้จักชื่อสักเท่าไหร่นะ อันนี้ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับ คือเกมเนี่ยต้องยอมรับว่าแมนยูอ่ะเล่นครึ่งแรกดูไม่ค่อยดุดันเท่าไหร่
ช่วงสิบนาทีแรกดูยังจับเกมไม่ค่อยได้ยังดูไม่ค่อยลงรอยกันเท่าไหร่
ใช่ คือผมรู้สึกว่าแมนยูบอลน่ะมันไม่ไปถึงจังหวะที่สามารถจบสกอร์ได้เลยในครึ่งแรกนะ
อ่า
ใช่ ส่วนโคเปนเฮเกนเองอ่ะกลับได้โอกาสขึ้นมาบุกพอสมควรในครึ่งแรก โดยสถิติในครึ่งแรกเนี่ยแมนยูครองบอลมากกว่าแหละ แต่ก็ค่อนข้างสูสีคือ ห้าสิบเอ็ดต่อสี่สิบเก้า แต่ว่าโอกาสยิงของแมนยูในครึ่งแรกเนี่ยมีเพียงแค่ ห้า ครั้ง เป็นการตรงกรอบเพียงแค่ครั้งเดียว ส่วนโคเปนเฮเกนเนี่ยมีโอกาสยิงทั้งหมด เจ็ด ครั้งนะครับ แต่ไม่สามารถเปลี่ยนเป็นการยิงตรงกรอบได้เลย ก็ถือว่าไม่คมทั้งคู่ แล้วก็โอกาสถือว่าน้อยพอสมควรสำหรับทั้งสองทีมนะ ผมว่าแมนยูเนี่ยการพาบอลเข้าไปในพื้นที่อันตรายเนี่ยผมว่าน้อยไปหน่อย มันต้องไปฝากความสามารถเฉพาะตัวอย่างแรดฟอร์ดกับแอนโทนี ส่วนโคเปนเฮเกนเนี่ยได้จังหวะโต้กลับมาหรือมีจังหวะทำสวยๆเนี่ยจังหวะสุดท้ายก็แบบขาดขาดกันเกินเปิดเลยบ้างเปิดไม่ถึงบ้างโดนสกัดบ้างนะครับครึ่งแรกเลยก็ดูเป็นอะไรที่แบบเหนื่อยๆมา ซึ่งครึ่งหลังเนี่ยการแก้เกมของเอริกเทนฮากสำหรับผมถือว่าดีก็คือถอดอัมราบัตออก และเอาทางด้านของคริสเตียนอีริกเซนลงมา แล้วพออีริกเซนลงมาเนี่ยความชัดเจนเลยก็คือความไหลลื่นของเกมเกมรุกของแมนยูอ่ะมันมัน flow แบบชัดเจนเดี๋ยวถ่ายซ้ายถ่ายขวาเดี๋ยวแทงทะลุช่อง
อ่าใช่
ซึ่งพอเปลี่ยนมาเป็นอีริกเซนเนี่ยบอลอันตรายอ่ะโอ้โหมาแบบเป็นชัดเจนเลยอ่ะคือคือแมนยูเกมรุกดูน่ากลัวขึ้น แต่ว่าจังหวะสุดท้ายของกองหน้าแมนยูอ่ะพลาดเองคือจะมีจังหวะหลุดเดี่ยวหลายครั้งมาก แต่ว่าไอ้จังหวะแตะบอลจังหวะสุดท้ายที่จะยิงเนี่ย
คือ
ไม่คมคือแตะปุ๊บหายแตะปุ๊บแบบหลุดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอถึงจังหวะที่ต้องตัดสินใจอ่ะทั้งอ่ะมาคารัตฟอร์ดที่เราเห็นหลักๆเนี่ยประมาณ หนึ่งถึงสอง ครั้งเลย
อืม
แล้วก็มีฮอยลุนบ้าง แล้วก็อ่ะกานาโชที่ถูกเปลี่ยนลงมาก็มีจังหวะหลุดเดี่ยวเหมือนกันแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยในพื้นที่สุดท้ายทำได้ไม่คมเลยนะครับกลายเป็นว่าแมนยูไนเต็ดมาได้ประตูขึ้นนำจากแฮร์รี่แม็กไกวร์อันนี้ต้องชมเลยว่าอีริกเซนเปิดบอลจากด้านขวาเนี่ยโอ้โหพอเหมาะพอเจาะบอลโค้งมาพอดีมากๆนะครับแล้วก็แม็กไกวร์เนี่ยอยู่ในช่วงที่แบบว่ากึ่งๆเหมือนจะล้ำหน้าด้วยคือมันจะมีภาพเทคโนโลยีให้ดูทีหลังมันแบบนิดเดียวจริงหัวไหล่ ที่แม็กไกวร์เนี่ยอยู่ต่ำกว่านิดนึงนะครับแล้วก็โหม่งต้องยอมรับว่าแม็กไกวร์โหม่งอย่างคมเป็นฮีโร่พาสามแต้มแรกมาแล้วแบบยิงแบบเท่ๆอ่ะเอออย่างเท่เลย
อ่า ตอนแรกนี่นึกว่าโอ้ยจบ หนึ่งศูนย์ อย่างงี้แม็กไวกำลังจะยิ้มเลย โอ้โหกำลังจะเท่เลยแม็กไว
หลังจากนั้นคือเกมของแมนยูก็ดูดีขึ้นแหละ
อ่า
แล้วก็โคเปนเฮเกนเองเขาไม่มีทางเลือกเขาก็ต้องเปลี่ยนตัวเอาผู้เล่นเกมรุกลงมาเพิ่มจนจะหมดเวลาอยู่แล้วครับโคเปนเฮเกนมาได้ลูกเตะมุมและเหมือนเคลียร์ไปเคลียร์มาแล้วก็ได้หม่งอีกครั้งหนึ่งแล้วก็กำลังจะได้หม่งจ่อๆแต่ว่าทางด้านของสกอตแม็กโทมิเน่ยกเท้าหวดขึ้นมาแต่มันไปสวนกับผู้เล่นโคเปนเฮเกนที่กำลังหม่งกลายเป็นยกเท้าสูงเลยกลายเป็นว่าผู้ตัดสินเนี่ยก็ชี้เป็นจุดโทษซึ่งดูภาพช้ายังไงแม็กทอมเนี่ยก็ก็ยกเท้าสูงจริงๆแหละแต่ถามว่าจะโทษแม็กทอมไหมส่วนตัวถ้าดูจากภาพช้าณตอนนี้นะครับคือมันเป็นจังหวะที่จวนแม็กไกวร์มันต้องสกัดแล้วอะมันมันต้องสกัดจริงๆอะ
โอ้โห เรียบร้อย อ่า อ่า แม็กเขาต้องสกัดแล้ว เพราะว่าถ้าไม่สกัดก็คือหม่งก็มีสิทธิ์เข้าเหมือนกันนะ
อ่าก็มีโอกาสเข้าเหมือนกันมันก็เป็นความผิดพลาดแหละที่เสียสมาธินิดนึงแล้วเหมือนผู้เล่นโคเปนเฮเกนก็หาตำแหน่งหาพื้นที่ดีจริงๆสุดท้ายเป็นจุดโทษนะครับแล้วก็พอเป็นจังหวะจุดโทษเนี่ยแฟนแมนยูหลายคนผมคิดว่าแม่งซวยและแล้วต้องไปฝากความหวังไว้กับที่โอนาน่า
อ่า
ผู้ที่ใช้เท้าดีแต่หลังๆก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อ่า
ใช้มือไม่ค่อยเอาสุดท้ายครับจังหวะจุดโทษกลายเป็นโอนาน่าเซฟจุดโทษได้คือโอ้โหถ้าใครดูสดผมมองว่าเฮแน่นอนแฟนแมนยูแล้วก็มันจะมี detail เล็กๆน้อยๆคือจังหวะที่เขากำลังเนียนๆกำลังแบบชุลมุนอ่ะคือจุดโทษพอกรรมการชี้ปุ๊บผู้เล่นแมนยูก็กูแบบเฮ้ยมันอะไรเงี้ยคือก็กูตามสถานการณ์แต่มันจะมีไอ้หนุ่มหนุ่มน้อยคนนึงมันไปขุดหลุมไว้ตรงตรงจุดโทษกานาโชมันไปขุดไว้แบบเหมือนนิดนึงอ่ะเออภาพช้าจับมาให้อ่ะเออก็ไม่รู้ว่ามีผลมากน้อยแค่ไหนนะแต่ว่ามันก็ถือว่าเนียนพอสมควรนะสำหรับกานาโชจังหวะนั้นนะครับก็สุดท้ายกลายเป็นว่าพอยิงไม่เข้าปุ๊บกรรมการนึกว่าจะให้อีกสักนิดนึงแต่ว่าเป่าจบเกมเลยจบเกมเป็นแมนยูคว้าสามแต้มแรกได้ซึ่งเป็นสามแต้มที่สำคัญมากๆส่งให้พวกเขาเนี่ยขึ้นมาเป็นอันดับสามในตารางนะครับก็ตามหลังกาลาซารายอยู่หนึ่งแต้มแล้วก็ตามหลังบาเยิร์นมิวนิกอยู่ที่หกแต้มนะครับคือสามแต้มในเกมนี้เนี่ยมันต่อชะตาให้กับแมนยูชัดเจนเลยคือถ้าได้หนึ่งแต้มผมว่าอาจจะตาม
<laughs> <laughs> อ่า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  จบ อืม
กาลาตาซารายไม่ทันและกลายเป็นว่านี่เป็นสามแต้มที่สำคัญมากๆนะครับอาสถิติหลังเกมโดยรวมทั้งหมดนะครองบอลเท่ากันเลยนะครับก็ ห้าสิบห้าสิบ เลยโอกาสยิงเนี่ยแมนยูมีโอกาสยิงทั้งหมดสิบห้าครั้งตรงกรอบห้าครั้งส่วนโคเปนเฮเกนเนี่ยโอกาสยิงทั้งหมดสิบหกครั้งตรงกรอบสี่ครั้งซึ่งทั้งสองทีมเนี่ยผมมองว่าปัญหาเหมือนกันเลยคือจังหวะสุดท้ายในแดนหน้าไม่มีคุณภาพเพียงพอ
มันแบบขาดกันแบบนิดหน่อยๆมันปะติดปะต่อกันไม่ค่อยได้ในในจังหวะสุดท้ายอ่ะ
คือแมนยูชัดเจนเลยว่าฮอยลุน รัชฟอร์ด แอนโทนีมันยังไม่มาสักทีอะจังหวะจบสกอร์ยิงไม่ได้คือฮอยลุนมีจังหวะพลิกสวยๆก็วันนี้ก็ยิงทิ้งยิงขว้างโดยเฉพาะแรดฟอร์ดเองเนี่ยโอ้โห
อ่าอ่า
ผมมองว่าวันนี้ผมได้ดูทีมชาติอังกฤษเล่นตอนที่แรชฟอร์ดลงในในช่วงพักเบรกทีมชาติที่ผ่านมาแม่งอย่างคมแต่วันนี้มันแบบอะไรวะพอมันกลับมาอยู่ในสโมสรแล้วมันไม่ได้เป็นแรชฟอร์ดแบบที่แฟนแมนยูควรที่จะคาดหวังอะมันเป็นแรชฟอร์ดที่ผมว่ามันดูแบบไม่มีสมาธิกับเกมสักเท่าไหร่อ่ะก็ต้องรอดูอีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันขาดหายไปเลยก็คือถ้าคู่กลางมันไม่มีอีริกเซนอ่ะคือเราไม่นับบูโน่นะเพราะว่าบูโน่บางครั้งเขาต้องเติมเข้าไปในกรอบเขตโทษหรือว่าฉีกออกซ้ายออกขวาแต่ว่าคนที่สร้างสรรค์เกมในแนวลึกอ่ะแบบแม็กทอมกับอัมราบัตลงพร้อมกันโอเคพละกำลังหรือการ
รับอืม
stun การเบรกเกมคู่ต่อสู้เนี่ยมันมันพอทำได้แต่เกมรุกอะที่ต้องการการวางบอลหรือว่าการสวิตช์บอลซ้ายขวาเนี่ยสองคนนี้ทำไม่ได้เลยในในช่วงครึ่งแรกนะแต่พออีกเซนลงมาเนี่ยอย่างหนึ่งที่มันชัดเจนเลยมันมัน
ลืม อืม
flow ขึ้นแบบเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวาโอเคอีกเซนอาจจะแบบไม่ได้ตันเกมได้ขนาดนั้นแต่ว่าส่วนตัวเนี่ยผมก็มองว่าถ้าณตอนนี้ถ้าสภาพร่างกายเขาสมบูรณ์นะมันเติมเกมรุกให้จริงๆเพราะว่าเมสันเมาส์เองควรจะมาเล่นในตำแหน่งอีริกเซนเนี่ยแหละเพราะว่าเมสันเมาส์โอเคร่างกายพร้อมกว่าแล้วก็พอวางบอลยาวได้แต่สุดท้ายเมสันเมาส์ก็เหมือนแบบตำแหน่งนี้มันยังไม่ลงตัวเท่าไหร่ต้องรอดูอีกทีนึงส่วนผู้เล่นในแนวรับผมว่าวันนี้แมนยูโอเคหมดเลยนะอาจจะมีข้อผิดพลาดบ้างอ่าเลกิลอนเนี่ยแม่งเติมมันแต่เกมรับแม่งก็ไม่เอาเลย
อา โอ้โฮลุก ชนใครไม่เข้าเลยมั้งอะ
แต่ว่าแม็กไกวร์อุ้ยผมว่าโอเควันนี้อาจจะแบบไม่ได้วางบอลดีนักอาจจะมีพลาดนิดหน่อยแต่ส่วนตัวผมว่าเขาอยู่ในช่วงที่กำลังมั่นใจเลยนะแฮร์รี่แม็กไกวร์
ตั้งแต่รู้สึกว่าเอาแขนอันหนักหน่วงนั้นออกไป เขาเริ่มกลับมาดูมีชีวิตชีวามากขึ้นนะ
ประมาณนี้สำหรับเกมนี้นะครับส่วนตัวเนี่ยก็ต้องชื่นชมแหละสำหรับนักเตะแมนยูนะคือพยายามแม้จะมีปัญหาตะกุกตะกักบ้างแต่ว่าสุดท้ายก็มาได้ประตูซึ่งสองคนที่น่าจะได้ความมั่นใจเต็มๆเลยคือแม็กไกวร์กับโอนาน่า
อา อา โอ้โฮจากคนที่
แล้ว
สอง คนที่ดาวที่สุดในทีมอะ ตอนนี้น่าจะแบบฮีโร่อะ
เอิด บอกเลยคือแม็กไกวร์บอกตอนเนี้ยบอกเทนฮักมึงกล้า drop กูหรือเปล่าดูสถิติด้วย
บอกเลยว่า แม็คไกวร์ นี่คือแบบจังหวะเข้าสโมสรนี่แบบ อื้อฮือ เดินผ่าอกเลย
ยังไงผมคิดว่าเกมนี้เนี่ยมั่นใจอันดับหนึ่งแต่คำถาม question mark ใหญ่ๆเลยคือผู้เล่นในแนวรุกถ้าเทนฮักยังแก้ไขตรงนี้ไม่ได้เนี่ยมันจะมาหวังฉิวเฉียดแบบนี้ทุกเกมเป็นไปไม่ได้
อืม ใช่ เพราะปัญหาเกมรุกนี่หลายเกมแล้วนะ
และจะส่งพี่หมากลงมาพี่หมากแม่งก็ทำอะไรไม่ได้นะครับก็ต้องรอดูว่าผมว่ามันคือมันต้องแก้สองอย่างแดนกลางควรสร้างสรรค์โอกาสให้แนวรุกมากกว่านี้
อืม
แล้วก็พอแนวรุกได้โอกาสแล้วเนี่ยควรให้มันคมมากกว่านี้เพราะว่าแนวรุกของแมนยูไนเต็ดตอนนี้มันทื่อมากๆทั้งแรชฟอร์ดทั้งแอนโทนีเลยแม่งเหมือนมิติเดียวกันทั้งสองคนอะก็ต้องต้องรอดูว่าเทนฮากจะแก้จุดนี้ยังไงเพราะถ้าแก้ไม่ได้ผมมองเลยว่ามันลำบากแน่ๆมันจะมาแบบฝืดหืดจับแต่ละเกมเนี่ยคือแบบเป็นชัยชนะที่โอเคแหละณตอนนี้คือแมนยูเก็บชัยชนะได้สามนัดติดแต่สามนัดติดไล่ตั้งแต่เบรนท์ฟอร์ดเชฟฟิลด์จนมาถึงเกมนี้เนี่ยโอ้โหคือจับทุกเกมต้องรอดูว่าจะแก้ไขยังไงนะครับในเกมต่อไปเนี่ยถ้าแมนยูขอแค่แบบอีกสักสามแต้มเนี่ยผมว่ามันอะอะคือบาเยิร์นอะปล่อยเขาไปเลยคือบาเยิร์นอะปล่อยเขาไปต้องไปฟัดกับกาลาตาสลายเนี่ยว่าจะเอายังไงต่อนะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้หากข้อมูลผิดพลาดประการใดยังไงก็ขออภัยไว้ด้วยเพราะว่านี่คือแบบเตะจบปุ๊บอัดปั๊บเลยนะเพื่ออรรถรสแบบ
อืม อา ๆ
feeling กำลังมาใช่นะครับก็ฝากไว้ด้วยใครที่ชื่นชอบคลิปของพวกเราก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
อา
subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ